แต่ถ้าเมื่อไหร่กินพะโล้อีกครั้งหนึ่งจะที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็กินเข้าไปก็คือ
อ๋อเป็นการยาหมายว่าเป็นยาสั่ง
ใช่
อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่ายาสั่งอ๋อเข้าใจ
อ่าอันนี้อันนี้แบบอธิบายให้เข้าใจง่ายๆจริงๆแล้วยาสั่งมันมีหลายประเภทอยู่แล้วอืม
ครับ
อืม แล้วเคยเจอศพไหนที่แบบรู้สึกว่ายากที่สุดที่ที่ทำมาไหมครับหรือว่าที่รู้สึกทำให้พี่แบบโอ้โหยากจัง
ถ้า ถ้าอย่างนั้นมันต้องเป็นแบบว่าหนักหน่วง
อ่าหนักหน่วง
หนักหน่วงเลยหนักหน่วงเลยก็คือเกือบสองร้อยโล
หนักหน่วงอ่าหนักหน่วง เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
สภาพศพเกือบสองร้อยโล
โอ้โหสอง สองร้อยกิโล
สองร้อยโล มันเป็นเพราะว่าเขาอืดด้วยใช่ไหม
น้ำหนักเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
น้ำหนักเขาอยู่แล้วแล้วก็อยู่โรงพยาบาลโดนให้น้ำเกลืออีกอะไร
ครับ
อื้อหือมันยิ่งบวม
อีกอ่า
โอ
เข้าไปอีก
น้ำหนักมันก็บวม้เข้าเข้าไปอีกเขาไอ้คนตายเนี่ยอยู่ในมูลนิธิทำมูลนิธิอยู่แล้วก็มีพวกมูลนิธิมาช่วยๆกันก็
ครับ
ช่วยกัน
มาห่อมาขันชะเนาะถ้าลำพังผมคนเดียวเนี่ย
อืม
ไอเหตุการณ์แบบนี้ผมยังไม่เจอ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเพิ่งมาเจอครั้งแรกเนี้ยผมไปไม่เป็นแน่นอน
ครับ
อ่าพอดีทีมงานเนี่ยมูลนิธิเขามาช่วยกัน
อืม
พวกมูลนิธิเขาก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วเหตุการณ์แบบนี้
อ๋อ
ใช่ก็เลยช่วยๆกันอะไรมันมันหนักมันหนักตอนยกตอนอะไรตอนเอาเข้าเตาอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงเอาเข้าเตายังไงก็คิดไปคิดมาก็ใช้กาบหมาก ใช้กาบหมากลากใช
เกาละ กาบ กาบหมากคือ่ คือ
ที่เป็นอันนี้ไงเหมือน
อ่าเป็นเป็นต้นหมาก
ลอกออกออกลอกออกมาโอ้ยลอก
ต้นหมากล่าลอกออกมา
อ๋อแล้วเอาเอามาลาก
ออกมาแล้วก็ลากกันอ่ะ
ใช
เข้าอ๋อ
่
เออ
ใช่
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วพี่สุธีเคยเจอแบบศพที่แบบเขามีของอยู่ในตัวแล้วเผาไม่ไหม้อย่างเงี้ยไหมครับแบบเขามีของเขาเขามี
สำหรับผมอ่ะ
วิชาอย่างเงี้ยเหรอมีวิชา
อ่ามีวิชาในตัวแล้วแบบ
สำหรับผมอ่ะไอ้คำว่าไม่ไม่อ่ะไม่มีมัน
ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ต้องมีเอาให้หมดอย่างเดียว จะดึกจะดื่นแค่ไหนก็ต้องเอาให้หมด
อืม เคยได้ยินแบบว่าแบบ
คนมีของ
เผาเหลือแค่รอยรอยสักแล้วแบบไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยปกติได้ยิน
คนมีของคนมีวิชาถ้าเป็นครูบาอาจารย์คน
ครับ
เผาง่าย
ออกเผาง่ายใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าผมเผามาแล้วก็ตัว
ครับ
อันนั้นคือเผาง่ายมากแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
แล้วที่ยากอะของการมีวิชานี่คือเป็นสายดำเหรอฮะ
ถ้าทางสายดำอ่ะจริงๆสัปเหร่อมันก็แบ่งเป็นสองสายก็มีสายขาวอย่างผมก็เรียกว่าสายขาวสายพุทธคุณแล้วก็จะมีสายสายดำ
สายแรก ครับ ครับ
เรียกว่าสายกินเนื้อ
ใส่ฮะใส่คือยังไงครับเขา
คือยังไงสายกินเนื้อ
เขากินเนื้อศพ
กินเนื้อศพ
กินเนื้อศพ
ใช่
มีด้วยเหรอพี่
ใช่ถ้าเปรียบเทียบกันแบบเอาเห็นภาพเลยนะ
ครับ
ครับ
สัปเหร่อสายขาวเนี่ยเขาจะกินเหล้าเพื่อเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัว
อ่า
อ่าครับ
สายดำก็จะคล้ายๆกัน
โอ้กินกินเนื้อเพื่อที่ไม่ให้ตัวเองกลัว
กินเนื้อเพื่อที่ไม่ให้ตัวเองกลัวศพกลัวอะไร
อ่าเขาเรียกว่าเพื่อข่มข่มวิญญาณข่มวิญญาณ
โห โอ้โห
แล้วแล้ว
โหดจังวะ
แล้วถ้าเป็นศพศพมีของเนี่ย
ครับ
ทางนั้นเขาก็จะชอบมากแต่ผมก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนะผมก็จะรู้รู้มาคร่าวๆประมาณนี้เท่าเท่าที่รู้
ฮะ
ถ้าฟังจากที่พี่สุธีเล่านะคือเหมือนที่แบบว่ากินเพื่อให้ตัวเองอะเอาชนะสิ่งนั้นอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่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 
ไม่กลัวไม่กลัว
แล้วยิ่งแบบถ้ามีของ
ก็ก็เหมือนอ่าเหมือนเหมือนสัปเหร่อสายขาวที่กินเหล้าอะไรพวกเนี้ยเพื่อให้แบบมีความกล้า
อ่า
สายดำทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ถามว่ามีไหมมีครับมีแต่มันน้อย มันน้อยมาก ระบุจังหวัดก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใน ใน
อันนี้
แต่
สายดำใช่ไหมฮะ
ผมเพิ่ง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 รู้นะเนี่ยว่าแบบมีสายดำ
ถ้าทางทางต่างจังหวัดมี
ก็เพิ่งก็เพิ่งรู้คิดว่าเออการเป็นสัปเหร่อเนี่ยโอเคอาจจะแบบว่ามีทางเดียวแหละเราก็ช่วยในการ
อะไรด้วยเนี่ยสัปเหร่อ
ก็สัปเหร่อถ้าตามต่างจังหวัดบางพื้นที่เขาจะเรียกว่าหมอผี
หมอผีเลยนะฮะ
ใช่เขาจะเรียกกันว่าหมอผีนะในในในบางพื้นที่นะ
อืมในบางที่
เขาจะเรียกกันว่าสัปเหร่อหมอผีก็คือคนคนเดียวกันอะไรอย่างนี้
อ่าสัปเหร่อหมอผีผมเคยได้ยินอยู่